ทริปนี้จะนำทุกท่านท่องเที่ยวธรรมะไหว้พระเมืองกาญจน์ เป็นการท่องเที่ยวสุขใจและได้บุญมีความสุขได้เช่นกันค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีมีวัดมากมาย แต่ทริปนี้เราไปดูวัดที่มีความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมไทยจีน วัดถ้ำเขาน้อย ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง เป็นวัดที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมศิลปะแบบจีนที่สวยงาม และโดดเด่นยิ่งขึ้น ด้วยพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เป็นวัดฝ่ายอนัมนิกายโบราณอายุประมาณกว่าร้อยปี มีเจดีย์ศิลปะแบบจีนที่สูงที่สุดในโลก มีพระศรีอริยเมตไตรประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่เบื้องหน้า มีเทพเจ้าไฉสิงเอี้ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภที่ผู้คนนิยมมาที่วัดแห่งนี้เพื่อมาขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินทองกันเป็นจำนวนมากค่ะ ด้านล่างสุดของเก๋งจีนนี้ ประดิษฐานพระมหาโพธิสัตว์อวโลติเกศวร ในแต่ละชั้นจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ จนถึงชั้นบนสุดก็คือชั้นที่เจ็ด เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระสังฆราชในนิกายจีนของวัดมังกรประทานให้ วัดเขาน้อยอยู่ติดกับวัดถ้ำเสือ นมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ชมเจดีย์ศิลปะแบบจีนที่สูงที่สุดในโลก ติดกับวัดถ้ำเขาน้อยคือวัดถ้ำเสือ สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยมากว่าร้อยปี มีองค์พระพุทธชินราชประทับปางประทานพรโดดเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดเขา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ภายในพระอุโบสถแปดมุขมีภาพเล่าเรื่องพุทธประวัติ สมเด็จพระสังฆราชเสด็จมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในปราสาทจุฬามณีบรมสารีริกธาตุ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ชั้นบนสุดของพระเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่ยังมีวัดอีกมากมายค่ะ ที่รอท่านมาสัมผัสกับการท่องเที่ยวธรรมะ ไหว้พระเมืองกาญจน์